ป้าครับป้าครับ เอาแมนเดรกต้นหนึ่งครับ เอาแบบไหน ต้นเล็กหรือต้นใหญ่ เอาต้นใหญ่เลยครับ ใบเขียวหรือใบเหลือง ใบเขียวก็ได้ครับ เขียวขจีหรือเขียวหางไหมอ่ะ เขียวหางไหมมั้งครับ ไม่กรอบหรือไม่เกรียมอ่ะลูก ไม่อ่ะ ไม่ซื้อแล้วอ่ะล้อเล่นครับ เอาแบบไม่เกรียมก็ได้ หมด เอาแล้วเหลือแบบไหนบ้างอะครับ เหลือแบบปกติ เอาแล้วป้าถามเยอะทำไมอะครับ ป้าว่ามันน่าจะตลกดีอะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Raven Shy กดติดตามให้ด้วยดิ อันยองครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hogwarts Legacy EP ที่ 13 นะครับผม ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปหานัตตี้นะครับผมนัทไซของเรา แต่ EP ที่แล้วดูเหมือนเธอจะเรียกเราไปพบนะ จึงไม่รู้ว่าจะไปทำไมรอแป๊บนะนัตตี้ฉันกำลังไป ฉันกำลังแมทแว้นไม่กวาดไปอยู่ท่องไปบนเส้นทางสายเมมดมืดมน ฉันมาแล้วนัตตี้ ดีใจที่เธอได้รับ
I am glad that you received my owl.
จดหมายของฉัน
We need to stay low and remain quiet.
เราต้องอย่า ทำตัวเป็นจุดสนใจแล้วก็เงียบๆเข้าไว้
Natty,
เกิด อะไรขึ้นนัตตี้
what's going on?
ทำไมพวกเราถึงต้อง
Why are we all the way out here?
มาที่นี่กันด้วย
As promised,
อย่างที่ฉันเคย สัญญาเอาไว้
I did some investigating to find out what Harlow is up to.
ฉันได้ ทำการสืบค้น เรื่องของฮาโลที่กำลังทำอยู่ และฉันก็ได้ตามเขาไปยังร้านหัวหมู
I followed him to the Hogshead.
ฉันสังเกตเห็น
I noticed him reading a letter.
ว่ามันกำลังอ่านจดหมาย ฉบับหนึ่งอยู่แต่ที่ฉัน
All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood.
เห็นก็มีแค่ ลายเซ็นและตาประทับของวิกเตอร์รูกูเท่านั้นเอง
And one other thing.
และอีกเรื่องหนึ่ง ฮา โลพูดถึงเธอตอนที่คุยกับเพื่อนร่วมงานของเขา
Harlow mentioned you to his colleagues. They did not mistake you for someone else, did they?
พวกนั้นไม่ได้จำคนผิดใช่ ไหม ไม่ได้จำผิดหรอก
No, they didn't.
ลูกวูกับฮาโล ไล่ล่าฉันอยู่
Rookwood and Harlow are after me.
จริงๆ ทำไมเธอต้องโกหกฉันด้วยล่ะ
Why did you lie to me?
แล้ว พวกมันต้องการอะไรจากนักเรียนฮอกวอตส์กันแน่
And what do they want with a Hogwarts student?
Professor Fig told me to keep things quiet, but I know I can trust you, Natty.
ศาสตราจารย์ฟิก บอกให้ฉันเงียบเอาไว้ แต่ฉันรู้ ว่าเชื่อใจเธอได้นะแนตตี้ ลูกวูกับฮาโล
Rookwood and Harlow want something Professor Fig and I found at Gringotts.
ต้องการบางอย่าง ที่ฉันกับศาสตราจารย์ ฟิกเจอในกรีนกรอต ถ้า ไปกรีนกรอตมาตอนไหนเนี่ย
When were you at Gringotts?
ก่อนหน้าที่เราจะมาถึงฮอกวอตส์เนี่ยแหละ
Just before I came to Hogwarts.
อัน ที่จริงนั่นเป็นเหตุผล
In fact, it's why I was late to the sorting ceremony.
ที่ฉันมาสาย ในพิธีคัดสรรกุญแจ
A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage.
นำทางพาเราไปที่นั่นหลังจาก ที่รถม้าของเราถูกมังกร โจมตีนี่มันอะไร
What on earth?
There's one more thing.
กันเนี่ย มันมีอีกเรื่องนึงนะ ซึ่งประหลาดอยู่
It's a bit odd, if I'm honest.
นิดหน่อยถ้าจะพูดกันตรงๆ ศาสตราจารย์ฟิกบอกว่าฉันมีความสามารถที่เชื่อมโยงกับเวท
Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic.
มนต์โบราณที่ทรงพลัง ฉันนั่น หมายความว่า อย่างไงกันเนี่ยตอน
What does that mean?
I'm still learning,
นี้ฉันกำลังเรียนรู้มันอยู่แต่ฉันมองเห็นร่องรอยของมันและเวท
but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain.
มนต์ที่ฉันไม่สามารถ อธิบายได้
I know it's a lot to take in.
ฉันรู้ว่ามันเข้าใจยากไปหน่อย ก็ ใช่นะสิ
It is.
ก็ ใช่นะสิและฉันก็มีคำถามอยากถามอีก
And I will have more questions.
เยอะเลย
For now, it's safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us,
ตอนนี้ มันชัดแล้วว่าลูกวูดกับฮาโรเป็น ภัยต่อพวกเราทั้ง คู่ ต่อทุก คนเลยก็ว่าได้
to all of us.
และเราก็สามารถ
And we can help to take them down for good.
ช่วยกันจัดการพวกเขา ได้แบบถอนรากถอนโคนเลย ล่ะ
That letter is the tangible proof
จดหมายนั่นคือพยาน วัตถุที่เจ้าหน้าที่ซิงเกอร์ต้องการนั่นคือสาเหตุที่
that Officer Singer needs.
ฉันตามฮาโลมาที่นี่แล้วก็
It is why I followed Harlow here and why I wrote to you.
เรียกเธอมาด้วย ฉันต้องการให้เธอ ช่วยพ่อจดหมายมาให้ได้
I need your help to retrieve it.
ฉันจะช่วยเธอหาจดหมายนั่นเองนัต
I'll help you find the letter, Natty.
ตี้
I'm glad to hear it.
ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นขั้น แรกเราต้องเข้าไปในตัว
First, we must access the castle key.
ปราสาทให้ได้ซะก่อน ฉัน จะไปตรวจสอบประตูหลัก
I'll check the main gate,
ส่วนเธอก็ลองไปหาทาง
see if you can find another way in.
เข้าอื่นดูนะ ฉันยังไม่เห็นพวกยามนะ
I do not see any guards, but we should still try to be as quiet as possible.
แต่พวกเราก็ควรจะ เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้
Harlow is here after all.
ยังไงฮาโลมันก็ อยู่ที่นี่ด้วย โอ้ ภารกิจสายลับ ชอบเลย งานนี้ชอบเลย เดี๋ยวเธอเดินไปตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ ฉันก็ไม่ต้องแอบแล้วกันเนาะเหมือนเราจะต้องขึ้นไปตรงนี้เหรอ ภารกิจสายลับภารกิจสายลับโอ้
Revelio.
โอ้ตรงนี้มีกล่องด้วยอ่ะ อันนี้น่าจะดึงได้ปะ
Accio.
ไม่ใช่ฮะ
That Depulso. Perhaps something with a bit That did it.
แจ็ค พอต น่าจะเอาไว้ตรงนี้ วาง แล้วก็ปีน เฮ้ยไม่ถึงว่ะโอ้เดี๋ยวนั่นไข่อะไรอ่ะ เก็บได้ปะไข่ของแอชวิดเดอร์ ผมว่า ทางเข้ามันอาจจะไม่ใช่ทางนั้นเราลองไปสำรวจรอบๆก่อนละกันนี่ไง อ้าว
Accio.
Accio
Depulso.
Depulso อ๋อมันมีเถาวัลย์
Incendio.
งั้นก็ต้องเผาก่อนแล้วค่อย
Depulso.
Depulso ซะ
Accio.
มานี่ อ้าวติดเวแล้วไง มานี่ โอ้ย เรียบร้อย ไปเร็วไปเร็วอุ้ย อุ้ย โอ้ยโอ้ย นี่มันหญ้าเหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์ถ้าเป็นในแฮร์รี่พอตเตอร์รู้สึกว่ามันจะกลัวแสงเพราะฉะนั้น
Lumos.
Lumos นี่ไง หรือเราเผามันได้เลยปะ
Incendio.
Incendio ไม่ได้แฮะ
Lumos.
ใช้ Lumos ก็พอ สวัสดี อ้าว ที่นี่เป็นแค่ทางเก็บกล่องสมบัติเหรออะโถโดนหลอกแล้วเราต้องไปทางไหนอะทางเดิมเหรอ
Accio.
มันไม่มีทางอื่นแล้ว
Wingardium Leviosa.
ทำไมอะ โอ้โอ้ อ๋อหรือว่าเราต้องทำให้มันตะแคงแบบนี้เหรอ ได้ปะ โอ้ย อ๋อ
Lumos.
ต้องทำให้มันตะแคงด้วยว่ะ
I need to find a way into the gatehouse to open the gate for Natty.
รอบหน้าเราไม่ พลาดแล้ว ต้องหาทางเข้า
Depulso.
ทางนี้ดีกว่านะ โอ้ยไอ้นี่เกะกะจังเลยผมไล่คาถาไม่ได้อ่ะเพราะว่าผมย่ออยู่
Must be another way in.
นี่ไง
Accio.
Accio
Wingardium Leviosa.
เรียบร้อยโดนชั้น คราวนี้เราก็เข้าไปได้ ชึบ
That looks as if it might raise the gate.
เข้าแบบรวดเร็วนี่น่าใช้เปิดประตูนะ
Depulso.
Depulso โอเคเอานั่นแหละ
Accio.
ดึงก่อนแล้วกัน อ๋อเปิดแล้วก็เอานี้ กั้นไว้
Well done. I will be right out.
ยอดเลยฉันจะรีบไปหานะ
I knew you could do it.
ฉันว่าแล้วนายต้อง
This way.
ทำได้
I will get the door.
ทางนี้ฉันจะจัดการกับประตูเอง ไหนโชว์หน่อยสิ
Alohomora.
อัลโลโหมุนล่ะ โอ้ไม่เบานะเธอไม่เบานะบอกเลย
That is the main keep.
นั่นคือปราการ หลัก
My guess is that we'll find Harlow and the letter inside.
ฉันเดาว่าเรา น่าจะได้เจอกับฮาโลและจดหมายข้างในนั้นนะ
We'll need to be careful once we get.
เราต้อง ระวังให้มากนะตอนนี้ ที่เราเข้าไป
I hear them.
ฉันได้ยินเสียงพวกมัน
Restrain the beast!
จับเจ้าสัตว์นั่นไว้ อุ้ย ฮิปโปกริฟ น้องโดนทำร้ายอ่ะ
Highwing.
ไฮวิง
Do you know that hippogriff?
รู้จักฮิปโปคริปตัวนั้นด้วยเหรอ นั่นมันเพื่อนของเรา
Very well. New plan.
เอาล่ะแผนใหม่ฉันจะไปเอาหลัก
I get the evidence and you free that hippogriff.
ฐานส่วนเธอก็ไปช่วยฮิปโปกริฟโอเคไหม
Agreed? This is our chance. Go!
ได้โอกาสแล้วไปเร็ว ไฮวิงฉันมาแล้ว
Ah!
เวละ
Blast it!
มันต้อง มีทางอื่นขึ้นไปทางดาดฟ้า
There's got to be another way to get up to the roof.
สิ ตรงไหนสักแห่ง
Somewhere.
ตรงนี้ไงหน้าฉัน ไปเลย
I hope Natty stays out of trouble.
หวังว่าเนตตี้จะไม่เจอปัญหาอะไรนะ ไม่เจอหรอกยายนั่นมันเก่งเกิน
For me, they'll
อ๋อขึ้นทางไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง คือฉันต้องหมุนมัน
Accio. Wingardium Leviosa.
ได้แล้ว
Not the safest place to sneak into.
ไม่ใช่ที่ปลอดภัยที่จะย่องเข้าไปเลย อุ๊ย
Lumos.
ไม่ใช่รูบอทหยิบผิดคาถา นี่เกือบแล้ว
Thinking in terms of good and evil merely indicates a limited imagination.
บ่นอะไร พี่บ่นอะไร โดนซะ โอ้โห เต็มเลย
Better be a beast.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยก่อนที่มันจะเห็น อุ๊ย เวละ
Ha ha! Is that you,
โอ้
Incendio!
Royland?
เฮ้ย
Reducto!
Incendio.
นี่แน่
Accio.
อุ๊ย เออ กลายเป็นไฟเดือดไปได้ไงวะ เออ
Confringo.
1 2 3 4โอ้ย เล่นเงียบๆไม่เคยได้เลยเนาะ อุ้ย สวัสดี
You're going home in a wooden box!
แกได้กลับไปในโรงไม้แน่
Glacius.
ไม่ อ้าว
Mind yourself!
โอ้ยโทษที โทษที ฉันประมาท
I think that one Levioso!
เออ
Diffindo. Confringo.
อึ๊บ
Expelliarmus.
อึ๊บ
Incendio.
ว้าว ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวเปลี่ยนไว้ก่อน
Confringo.
อุ้ย
Depulso. Perhaps you want to
เวทสีเหลืองเหรอ
Glacius.
เกเซียส โอเค
Confringo.
อุ้ย
Stop that. Diffindo. Expelliarmus.
Experimus
Levioso!
เจ๊ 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 อย่าเปรี้ยว เรามันคนละรุ่นกันเจ๊ รอฉันแป๊บนัตตี้ ฉันมาแล้วนอ
Highwing.
อุ๊ย ไฮวิง
It's all right.
ไม่เป็นไรนะ อยู่ นิ่งๆไว้
There we go.
อุ๊ย มีเพื่อนไฮวิงด้วย อุ้ย ขี่ได้ด้วยเหรอ อยู่นี่เอง My God
Come on.
มาเร็ว
Alohomora.
อโลโฮโมรา
Hurry!
เร็วเข้า ไม่กล้าเหรอเพื่อน มันไปแล้วเพื่อน อื้บ แย่แล้ว อุ้ย แสนรู้มากๆฮิปโปกริฟตัวนี้ อาฟาดาเคราฟา อู้หู จุดพลุกันสนั่นหวั่นไหวมาก สุดยอดไปเลย อุ้ยได้ขี่ด้วย ว้าว
Ho
โอ้
ho!
ยอดไปเลยใช่ไหม ตื่นเต้นดีเนาะ
<laughs> How exciting. <laughs>
มันตื่นเต้นสุดๆเลยว่าไหม
It was exhilarating, wasn't it?
ฉันคิด ว่าเราไม่รอดกันแล้ว
I wasn't sure we were going to make it out alive.
ซะอีก ไม่ต้องห่วง หรอกฉัน
There was no need to worry.
เอาอยู่นะ
I had it all under control.
ว่าแต่เธอหาจดหมายเจอไหม
Were you able to find the letter?
Summoned it straight out of Harlow's hands.
ใช้คาถาแย่งมันมาจากมือของฮาโลเองเลยล่ะ
<laughs> I will say, I did not expect to see him cast the killing curse at us.
ต้องขอบอก เลยว่าฉันไม่คิดฝัน มาก่อนเลยว่าจะ ใช้คำสาปพิ ฆาตใส่พวกเขา เขาไม่มี ทางลืมมันแน่
He won't forget this. Be on your guard.
ระวังตัว ด้วยนะ
Of course.
ได้เลย ว่าแต่ จดหมายเขียนว่าไงบ้าง
What did the letter say?
That Rookwood's looking for a phoenix.
ลูกพวกกำลังตามหานกฟีนิกซ์อยู่ แต่ก็ยังไม่
<laughs> Not sure where he will find one.
แน่ใจว่า เขาหามันได้ ที่ไหน
But it also included Harlow's orders to inspect that castle for the poachers.
รวมไปถึงคำสั่งของฮา โลที่สอดส่องดูแลปราสาท สำหรับพวกพรานเถื่อนด้วย แค่นี้ก็เพียง
Enough to connect Harlow to the crimes.
พอที่จะเชื่อมโยงฮาโลกับอาชญากรรมที่เกิด ขึ้นฉันจะส่ง
I shall deliver the letter to Officer Singer.
จดหมายนี้ไปให้เจ้าหน้าที่ซิง เกอร์เขาคงจะทำอะไรสักอย่างแน่ถ้า
She'll have to do something when she sees it.
เขาได้เห็นมัน
Now,
ทีนี้บอกฉันหน่อยสิ
tell me,
ว่าเธอ รู้จักเจ้าฮิปโปกริฟพวกนี้ที่ไหน
where did you meet these hippogriffs?
ก่อนหน้านี้ฉันเคยเจอแค่ไฮวิงน่ะ
I've only met Highwing before.
ป๊อปปี้แนะนำให้รู้จัก
Poppy introduced us.
Poppy Sweeting knows a hippogriff.
ป๊อปปี้สวิตติ้งรู้จักกับฮิปโปกริฟด้วยเหรอ แง่ล่ะเธอต้องรู้จักอยู่แล้ว
Of course she does.
ป๊อปปี้คงจะโล่งใจ
Poppy will be relieved to know that Highwing's safe.
นะที่ไฮวิง ปลอดภัยแล้ว
I came to the right person for help.
ก็ฉันขอความช่วยเหลือ ถูกคนดีเนาะ แม่คงเป็นห่วงฉันแย่แล้ว
My mother will be worried.
ฉัน ต้องไปก่อนนะ
I must go.
ไว้เจอกันเร็วๆนี้
Seek me out soon.
ฉัน คงมีอีกหลายเรื่องเลย
I shall have much to tell you.
ล่ะที่ต้องเล่าให้นายฟัง อุ้ยเราได้ไฮวิงมาเลยเหรอ สวัสดีไฮวิง ไปไหนกันดีอ่ะ อุ้ย ซีพาวคีอา คาริโก อ๋อเหมือนขวาเราจะมีที่วาร์ป เดี๋ยวเราไปเอาที่วาร์ปก่อน เผื่อว่าเราจะได้มาแถวนี้อีก บินบินบิน สวัสดีเจ้ากวางธรรมดา คงจะมาช่วยกิฟฟินฉันไม่ได้หรอกเนาะ อยู่ข้างในเหรอ ผมต้องลงปะ อุ้ย ผมเก็บไฮวิงใส่กระเป๋า น่าจะเอาไฮวิงออกมาก็แค่เรียกเหรอ นี่เหรอ นี่ แล้วไฮวิงต่อสู้ได้ไหม ตอนนั้นมีหมาอยู่ ไฮวิง เล่นมาเลยลูก เล่นมาเลยลูก งำงำ งำงำ ไม่ได้ว่ะ ไฮวิง โอ้ เหมือนเราจะมีเรียนวิชาดาราศาสตร์แฮะ งั้นเราไปเรียนวิชาดาราศาสตร์ดีกว่าป่ะ เรียนดาราศาสตร์ครั้งแรกครับ น่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว ดูเหมือนวิชาของเกมนี้จะแบบว่าเรียนแบบวิชาละครั้งเดียวเองนะ
Revelio.
ไม่ได้เรียนซ้ำเลย
And your reading is the dragon.
และไพ่ของเธอก็คือ มังกร
That's exciting, I suppose.
ฟังดูน่าตื่นเต้น นะฉันว่า
Perhaps you're due for an adventure.
บางที อาจจะมีการผจญภัยรอเธออยู่ สาวๆ
Ladies,
ศาสตราจารย์ชาคะ
Professor Shah.
ดาราศาสตร์ไม่ใช่การพยากรณ์
Astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups.
เธอจะ วางแผนค้นหาปริศนาของจักรวาลทาง ฝ่ามือหรือก้นถ้วยชาไม่ได้หรอก นะ อนิจ จาสวงสวรรค์
Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed.
คงมืดสลัวแก่ผู้ที่มีตาผ้าเพ้อฝัน
Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation,
หากอุทิศตัวเองให้กับ การสังเกตอย่างต่อ เนื่องด้วยความอุตสาหะเธออาจจะพอได้เห็นสวรรค์สัก แป๊บ
you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes.
ด้วยเหตุ นี้แล้วโปรดนำ กล้องโทรทัศน์ของพวกเธอออกมา คืนนี้เรา จะขึ้นไปหอสังเกตการณ์
Tonight we will be on the observation deck.
กัน เธอยัง ไม่มีกล้องของตัวเองอีกเหรอ
Still don't have your own?
เธอจะเป็นนักเรียนใหม่ตลอดไปไม่ได้รู้
You can't be the new student forever, you know.
ไหม เธอ ใช้กล้องร่วมกับ
You can share
คุณทักกาได้นะ
with Mr. Thakkar.
โอ้ได้เลย มาเลย นี่ เดี๋ยวฉันปรับให้
Here, I can adjust that for you.
ไม่ไม่ไม่
No, bring it into focus on your own.
ปรับให้ชัด ด้วยตัวของเธอเองนะ โอ้ ฉันต้องปรับเลนส์เหมือนเลนส์แว่นสินะ เออ ชุบชุบได้ชัดยัง โอเค ต้องจดจ่อก่อน
Now, I expect all of you to put in your stargazing hours
เอาล่ะ ฉันหวังว่าพวกเธอทุกคนจะใช้เวลาดูดาวนอกห้องเรียน กันให้คุ้มค่าเข้าใจไหม
outside of class. Is that clear?
แต่ศาสตราจารย์ครับข้างนอกมันหนาวมาก
It's freezing. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past.
ความหนาวไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่หรอกนะ จ๊ะ
Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago
ดูอย่างโต๊ะดาราศาสตร์ที่พวกเขาตั้งไว้แถว ไฮแลนด์สิ พวกเขาใช้จับจ้อง ดวงดาวดวงเดียวที่อยู่บน หัวของพวกเราตอนนี้เมื่อ นมนานมาแล้ว
on the very self-same stars above us. Is that clear?
เลิกเรียนได้
Dismissed.
Oh,
โอ้หวัดดีดีใจที่ได้เจออีก
hello.
ครั้งนะ
Good to see you again. We Ravenclaws must stick together.
พวกเราเรเวนคลอควรเกาะกลุ่มกันนะ หวัดดีอามิตยินดีที่ได้
Hello, Amit.
เจออีกครั้งนะ
Nice to see you again. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope?
ฉันได้ยินศาสตราจารย์ชาบอกว่านายไม่มี กล้องโทรทัศน์เป็นของตัวเองใช่ไหม
I have a spare one you could borrow for the rest of term.
ฉันมีกล้อง สำรองให้ยืมใช้ได้ ทั้งเทอมเลยนะ โอ้นายมี น้ำใจมากเลย
Are you sure you won't need it?
แน่ใจนะว่านายไม่ใช้มันแล้วอะ แน่ใจสิ
I'm certain.
มันเป็น กล้องตัว เก่าของฉันนะ
It's my old one.
ในที่สุดฉันก็ได้
I finally got my hands on the new Celestia Contemplar.
กล้องเซเลสเที ยคอนเทมเพลอรุ่นใหม่
You've heard of it, I assume?
ฉันเดาว่านายคงรู้จักใช่ไหม
I mean, of course you have.
แน่แหละว่านายเคย
It's only the pinnacle of all personal stargazing implements.
มันคือที่สุดของ อุปกรณ์ดูดาวส่วนตัวทั้งหมด
But my old model's not too shabby either.
แต่กล้อง รุ่นเก่าของฉันก็ไม่ได้ โทรมขนาดนั้นเนาะ กระจกมันตัดโดยกอ
Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments.
บลินลงคาถาเสริมการมองเห็นชั้นยอด
Hate to think such a fine instrument is just collecting dust.
ฉันไม่ชอบเลย ที่ของดีแบบนั้นถูก ทิ้งให้ฝุ่นจับ
Well,
อ๋อฉันขอบคุณนะอามิต
thank you, Amit.
ไม่ ต้องคิดมากหรอก
Think nothing of it.
จะว่าไปกล้องนั่นก็
Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us.
อยู่ในห้องเก็บของข้างล่างเรานี่แหละ
You can't miss it. I have some,
ยังไงนะ ก็คงหาเจอแน่ๆ ฉันมีอะไรที่ต้องไปอ่านที่ชั้นล่างให้เสร็จสักหน่อย
reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards and
เสร็จแล้วมาหา ฉันที่นั่นนะ
bring the telescope.
และเอากล้องโทรทัศน์มาด้วย
There's something I want to talk to you about.
ฉันมีเรื่องจะคุยกับนายหน่อย
Revelio.
นี่เหรอของอามิดเหรอ
This was his old telescope.
นี่คงจะเป็นกล้องตัวเก่าของเขา
Looks practically brand new.
ยังดูใหม่อยู่เลย นี่อะไรอ่ะ
Confringo!
คอนฟริงโก โอเค เก็บหนังสือทั่วไป ฉันได้กล้องโทรทัศน์มาแล้ว
I have the telescope.
มัน สภาพดีกว่าที่คิดไว้อีก
It's nicer than I'd expected.
I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunascope.
ฉันคงไม่ให้กล้องกระจอกกระจอกแข่งกับนักดูดาวที่มีอนาคตไกลหรอกนะ
<laughs> But there is,
แต่ฉันมีเรื่องนึงด้วยอ่ะ
something else.
อ่ะฮะมีอะไรเหรอ
Yes, what is it?
นายจำเรื่องโต๊ะ
You remember those astronomy tables Shah was going on about?
ดาราศาสตร์ที่อาจารย์ชาพูดถึงได้ไหม
It just so happens I've been reading up on them a little myself.
ฉันก็ พออ่านเรื่องพวกนั้น อยู่บ้าง
And it seems there may be one right here at Hogwarts.
ดูเหมือนจะมีอันหนึ่ง อยู่ที่ฮอกวอตส์ด้วย
I believe we could use it to find hidden constellations.
ฉันว่า เราใช้มันหากลุ่มดาวที่ ซ่อนอยู่ได้นะ และนายก็ต้องการให้
And you need someone to help find it.
ใครสักคนช่วยใช่ ไหม ใช่แล้วนายเอาด้วยไหมล่ะ
I do. Are you in?
ไม่มีคนจากชมรมกอบ
No one from the Gobstones Club will go with me.
โซนสักคนที่ยอมไปกับฉัน อาจจะบอกว่า
Said they'd rather get spit at by a stone than...
ยอมโดนหินพ่นน้ำเหม็นใส่ดีกว่า
Well,
พวกเขาขี้ขลาดน่ะ
they are cowards. Let us get moving while the stars are still out.
เรารีบไปตอนที่ยังเห็นดาวได้ดีกว่า
I'll show you how to use that telescope once we get there.
เดี๋ยวฉันสอนใช้กล้องโทรทัศน์นั่น ตอนเราไปถึง
I promise.
ฉันสัญญาเลย โอ เค
All right, I suppose I can go with you.
ฉันว่าฉัน น่าจะไปกับนายได้ หวังว่ามันจะคุ้มนะ
I hope it's worth it.
คุ้มแน่นอนเชื่อฉัน
It will be.
สิ
Trust me, I have read practically everything there is to read about this.
ฉันอ่านมาได้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่อง นี้
It should be brilliant.
มันจะออกไปเยี่ยมแน่เลย ไปกันเลยมะ
Shall we?
โดนหลอกใช้อีกแล้วฉัน ไอ้นี่มันเหลี่ยมนะ
The table is on a castle wall ahead.
โต๊ะอยู่บนกำแพงปราสาทข้างหน้านั่น
Look for a stone platform, something that doesn't quite belong.
ลองมอง หาแท่นหินหรืออะไรที่มันดูไม่ค่อยเข้า พวกอ่ะ
We'll know it when we see it.
เดี๋ยวเราก็เห็นก็จะ รู้เองไปกันต่อเลยดีกว่า
Onwards we go, then. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing.
บ้างบอกกัน ว่าตำแหน่งของโต๊ะถูกกำหนด โดยเซนทอร์เพื่อดูตามพิธีกรรม ว่ามีเซนทอร์เข้ามาเกี่ยวด้วยเหรอ อยากเจอจัง
Huh. It is nice having a fellow stargazer to explore with.
ดีจังที่มีเพื่อนนักดูดาวออกสำรวจด้วย กัน
Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then.
ดีใจ ที่ได้มาได้ออกจาก ห้องเรียนบ้างก็ดี แต่ อย่าหลอกกันอย่าง
It's not that creepy out here at night, is it?
นี้เนาะ ตอนกลางคืนที่นี่ก็ไม่ได้น่ากลัวนะ
The Gobstones Club are... Why don't you lead the way?
นาย
If you're sure.
นำทางไปเลย อยากให้ฉันนำเหรอ ปะโถเอ้ย แล้วบอกไม่กลัวไอ้นี่ ว่าย เป็นของประดับที่แปลกดีนะครับผม
A little foreboding.
อ๋อมีลางสังหรณ์แปลกๆอะ
A few cobwebs and some dust.
แค่ใยแมงมุมฝุ่นๆนิด
Nothing to be concerned about.
หน่อยนะ ไม่มีอะไรต้อง กังวลหรอก
Oh, of course. It's just not as
แน่นอน แค่มัน ไม่ค่อยเป็นระเบียบเหมือนที่ฉันคิดไว้อะ
tidy as I expected.
Incendio.
ฉันจัดให้ ไม่มาแฮะ
Depulso.
อีพอลโซ ตามมา อย่าทำอะไรแตกสิพวก
Incendio.
Incendio
More cobwebs. You don't think any spiders might be lurking about?
แยแมงมุมอีก แล้ว นายไม่คิดว่ามันจะ มีแมงมุมอยู่แถว
Oh no,
นี้ใช่ไหม
not this close to school, I mean.
ไม่หรอก คงไม่ใกล้โรงเรียนขนาดนี้หรอก แท่นนี่สินะ
The constellation should appear near the center of your view.
โอ้ กลุ่มดาวจะโผล่มาใกล้ๆกับศูนย์กลางกล้องเธอ โอ้ต้องหาให้มันเป๊ะเหรอ เอามีซูมใกล้ซูมเข้าซูมออกด้วยไอ้จุ๊บจุ๊บ จุ๊บเอ้ยส่องดาวกลุ่มดาวพินว่ะ
I was right about the tables.
ฉันคิด ถูกจริงๆด้วย
They really are gateways to the far stars,
พวกมันเป็นประตูสู่ดาวอัน ไกลโพ้น เหมือนที่หนังสือ
just as the book said.
บอกไว้เลย การมีส่วนร่วมของนายครั้งนี้ประเมินค่าไม่ได้
And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day.
ฉันรับประกันเลย สักวันนายจะมีชื่อใน บันทึกฉัน แน่ จะไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ก็เอาเลย
Whatever you say, Amit. Whatever you say.
<laughs> Oh, you wait.
โอ้ รอดูได้เลย ฉันจะยกคำพูดนาย
You are going to be quoted saying just that.
ทั้งแบบนั้นแหละ
This is only the beginning.
นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
You will find more tables like this one
นายจะ เจอต้นแบบนี้อีก ตามพื้นดินป่าเขา
throughout the grounds and forest,
ที่รอให้นักดาราศาสตร์ที่คู่ควรมาค้นพบ
all beckoning to be discovered by a worthy astronomer.
ถ้าฉัน เคยเห็นแบบนั้นสัก
And if I have ever seen one, it's you.
คน ก็คือนายนั่นแหละ
Oh, and about my old telescope,
อ๋อในเรื่องกล้องโทรทัศน์ตัวเก่าของฉันไม่ต้องคิดจะคืน
don't bother returning it.
หรอก
You should keep it.
นายเก็บไว้นั่นแหละ นายใจกว้างมากขอบคุณนะ
That's quite generous. Thank you.
You are welcome.
ด้วยความยินดี
It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription.
มันใช้กระจก ฝีมือกอบบินมีจารึกภาษากอบเบริกุกฉันค่อนข้างจะพูด
I'm practically fluent in gobbledygook, you know.
ภาษากอบเบริกุกดีนะ อยู่ในลำคอล้วนๆภาษากอบเบริกุก
It's all in the throat, really, gobbledygook,
นะแล้วก็วิธีออกเสียงตัวอ
and how you pronounce your R's. Ahem.
งั้นก็ตาม
Anyway, glad our adventure was a success.
ดีใจ ที่การผจญภัยเราสำเร็จไว้เจอกันเร็วๆนี้นะ
I will see you soon.
I assume you have news regarding the goblin you mentioned.
ฉันเดาว่านายคงมีข่าวของกอบลินแล้วสินะ
Why don't we meet at the map chamber to discuss that and our next steps?
ทำไมเราไม่ไปพบกัน ที่ห้องแผนที่เพื่อจะ หารือเรื่อง นั้น แล้วก็เรื่องต่อไปของพวกเราล่ะ ดูเหมือนศาสตราจารย์จะเรียกได้เวลาสำหรับภารกิจต่อไปแล้วสินะ ผมได้จดหมายแล้ว
I received your owl.
ครับ
I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before.
ผมได้คุย กับล็อกก๊อกด้วยกอบบิ นตัวที่ผม พูดถึง เธอรู้อะไรบ้าง
What did you learn?
เขากับแลนล็อกเคย
He and Ranrock were close once, but they had a falling out.
สนิทกันครับ แต่ ผิดใจกัน
You believe he can be trusted?
เธอคิดว่าเรา เชื่อใจเขาได้ไหม ผมคิดว่าได้ครับ
I believe he's trustworthy, yes.
เขาดู จริงใจ
He seems sincere,
และชิโรน่า ก็ไว้ใจเขาด้วย
and Sirona Ryan trusts him.
งั้นคงไว้ใจได้
Very well.
ช่วยให้เราไปถึงตัวแรนด็
Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock?
อกได้ใช่ไหม ผมเอา หมวกเหล็กที่ขโมยไปกลับคืนมาให้ ซึ่ง เขาว่าจะเอาไปคืนให้แรนด็อก
I retrieved a stolen helm he hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence.
เพื่อเรียก ความเชื่อใจกลับมา
You have been busy.
เธอวุ่นวาย ใช้ได้เลยสินะ หวังว่าเธอลงแรง
Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans.
ไปจะช่วยให้เราได้รับรู้แผนการ ของแรนด็อกบ้าง ล็อกก๊อกพูดอยู่เหมือนกันครับว่าแรนด็อกกำลังตามหาบางสิ่งบางอย่าง
Lodgok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what.
แต่เขาบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไร บางทีหมวกเหล็ก
Perhaps that helm will yield some answers.
ใบนั้นอาจจะให้ คำตอบเราได้ แรนล็อกตามหาอะไรอยู่นั้นเห
Ranrock is searching for something.
รอ
I feared as much.
ข้าเกรง ว่าจะเป็นแบบนั้น ข้าได้ยินเสียงคน
I've heard an unusual amount of activity,
ทำอะไรแปลกๆมาบ้าง คาดว่าเป็นเสียงก๊อบบินกับพ่อมด
goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle.
ตอนที่ข้าอยู่ในภาพเหมือนในปราสาทของข้าเอง ปราสาทรุกวูดหรอครับ
Rookwood Castle.
ใช่ แล้ว
My former residence, yes.
ที่อยู่อาศัยเก่าของข้าเอง ปราสาทนั้นเป็นที่ตั้งของบททดสอบต่อไปของเจ้า
That castle is also the location of your next trial.
เช่นกัน ผมเสียใจที่ต้องบอกคุณ
I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock.
ว่าวิกเตอร์รุกวูดที่เห็นชัดว่าเป็นเชื้อสายของ คุณ เป็นพ่อมด ศาสตร์มืดที่ร่วมกับ แรนร็อกครับ
My descendant?
เชื้อสายข้า เป็นพ่อมดศาสตร์มืดงั้นเหรอ
A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste.
ข้าเกรง ว่าเราไม่มีเวลาให้เสียกันแล้ว แม้จะมีอุปสรรครอเจ้าอยู่
Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately.
เจ้าจะเป็น ต้องไปปราสาทรุกวูด ทันที
Not only is it the location of the next trial,
ไม่เพียงแต่เป็นที่ตั้งของบททดสอบต่อไป แต่ ก็เป็นที่ตั้งของแหล่งพลัง
it is home to a source of power that would be
ที่อาจทำลายล้างได้หากไปอยู่ ในมือคนชั่ว
devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time.
ข้าไว้ อยากให้เรามีเวลา กันมาก ยังไง ก็ตามข้าไม่ได้
However, I do not doubt your abilities.
กังขาในความสามารถของเจ้า ตามหาภาพเหมือนของใครเร็วที่สุด
Find my portrait there as soon as you can.
เท่าที่จะทำได้ ได้ครับ
Very well, sir.
ผมจะไป เดี๋ยวนี้
I'm on my way.
ขอให้ เจ้าโชคดี
Best of luck.
เสีย เวลามากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
No time to waste.
ไว้ไปเจอกันที่ปราสาทลูกวูดนะ
I'll meet you at Rookwood Castle.
ปราสาทลูกวูด น่าจะเป็นแถวๆนี้ปะ นี่ไง อ๋อ มันอยู่แถวๆบ้านเซบาสเตียน เราวาไปบ้านเซบาสเตียนก่อนไป นี่ ผมถอดผ้าคลุมเลยทุกคน นานๆทีเราเปลี่ยนชุดบ้างเนาะ จะได้ไม่เบื่อ อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าชุดหน้าหนาวของนักเรียนเรเวนคลอนะครับผม มีเรื่องอะไรเหรอครับ ศาสตราจารย์ลูกวูดถูกเพ่ง ที่นี่มีแต่ลูกน้องวิกเตอร์ลูกวูดกับพวกผู้ภักดีของแรนด็อกเต็มไปหมด
Ranrok's loyalists. They're working together, all right, but it is not a friendly alliance.
พวกมันร่วมมือ กัน แต่ไม่นับว่าเป็น พันธมิตรดีๆกันแน่
I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate.
ฉันว่าเธอน่าจะเห็น ด้วย ว่าเราต้องหา ทางเข้าทางอื่นที่ไม่ใช่ ประตูหน้า
Let's go.
ไปกันเถอะ ไม่น่ายาก ไม่น่ายาก ก่อนอื่นขอจัดการเจ้านี่ก่อน
Petrificus Totalis.
จิ้ม ต่อไปก็แก๊งนั้น
Absurd, isn't it?
สินะ
Ranrok wants us to find the child.
เอาไปก่อนหนึ่งคน
Someone there? You will regret coming here.
แกทำอะไร อุ้ยมัน เห็น
Protego!
ขอเอาไปก่อนหนึ่งคนแล้วกันนะเพื่อน
Accio.
มันโนมอะไรล่ะ
Incendio.
ศาสตราจารย์ช่วยหน่อยสิครับ
Lumos. Diffindo.
ไม่ช่วยกันเลยนะครับ อุ๊ย
You can't stop Ranrok's rebellion!
เจ้าไม่สามารถหยุดการกบฏของแลนล็อกได้ หรอก
It's gone on too long.
เฮ้ย
Ranrok will lead us to victory!
Glacius.
ไอ้หนูนะ อุ๊ย โอ้โห
Diffindo. Expelliarmus.
นี่นะ
You're
โอ้ย กดผิด ปาก
That's our way in.
โทษทีพวก เฮ้ย ก็ไม่เท่าไหร่นะ
Accio.
ไอเคียว
Guardian Leviosa.
วิงการเดียมเลวิโอซ่า โอเค อุ้ย ข้างล่างมีที่จับสัตว์ด้วย สัตว์อะไรอ่ะ อุ้ย ตัวนั้นยังไม่เคยมี ตัวอะไรอ่ะ ถ้าลงไปจะได้ไหมเนี่ย ภารกิจน่าจะล้มเหลวนะ เพราะเราติดภารกิจอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ถ้ารู้ก่อนนะว่าแผนของแกคือการไล่ขุด ไปครึ่งประเทศแบบนี้
I wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child.
ข้าก็คง ไม่ต้องมาขุดอยู่ แบบนี้ถ้าเจ้านำเด็ก นั่นมาได้ แกคงไม่ต้องใช้เด็กหรอก ถ้าแกไม่สั่งมังกรไปเอาไอ้กล่องนั่น ฉันใช้เวลาตั้งหลายเดือน แถมยังใช้เส้นสายในกระทรวงอีกนับไม่ถ้วนเพื่อตามรอยพวกมัน
Ministry favors tracking.
เจ้าปล่อยให้คนพวกนี้ขึ้นรถม้าได้
You let them board the carriage.
ทาง เลือกของข้าก็เหลือไม่
My options were limited once I knew you would be inconveniently beyond my reach at that infernal school.
มากเพราะข้ารู้ดีว่ามันจะยุ่งยากขนาด ไหนถ้าเข้าไปใกล้ไอ้โรงเรียน นรกนั่น แล้วแกยังได้พลังจากที่นี่ไม่มากพออีกหรือไง ฉันอนุญาตให้แกขุดอุโมงค์ใต้บ้านครอบครัวของฉัน
Home.
อนุญาตข้าเนี่ยนะ
Allow me.
เจ้าได้มาอยู่ตรงนี้ก็
You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable.
เพราะเป็นเชื้อสายของผู้อารักขาแล้วก็แค่ตก กระไดพลอยโจรกลาย เป็นคนที่มีประโยชน์ขึ้นมาก็แค่นั้น
We had an agreement.
เราตกลงกันแล้ว
I will share with you the power that I discover if you locate the stores of magic that are yet to be found.
ข้าจะ แบ่งพลังให้เจ้า ถ้าหากเจ้าหา สถานที่ที่กักเก็บพลังเวทมนต์ ที่ยังไม่เคย ถูกค้นพบเจอ
So, unless you want another demonstration of my power,
เว้นแต่ว่า เจ้าอยากให้ข้าสำแดงพลังให้ดู พลังที่เจ้า หวังว่าจะได้
a power that you one day hope to wield, bring me the child.
ใช้มัน ไปเอาตัวเด็กมาซะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าพวกมันตามหาตัวเธอ แต่ตอนนี้เรารู้เพิ่มว่าพวกมันขุดหาแหล่งกักเก็บเวทมนต์แล้วแลนล็อกรู้เรื่องผู้อารักขาด้วยเหรอ ใช่ ฉันก็ได้ยินแบบนั้นเหมือนกัน แต่อาจารย์รุกวูดบอกว่าเธอจะเข้าใจมากขึ้นหากผ่านบททดสอบต่อไปแล้ว
Let's get into that castle.
งั้นเข้าไปในปราสาทกันเถอะครับ โอ้ย เดี๋ยว แอบไม่ได้สินะ
Any special words you want me to pass on to your mum?
มีคำสั่งที่อยากจะให้ฉันฝากไปบอกแม่แกไหม มี ฉันอยากกิน KFC ฝากบอกแม่ฉันด้วยเนาะ
Depulso.
นี่นะ นี่นะ นี่นะใส่ยับแบบไม่เกรงกลัวใส่ยับแบบว่าถามว่าทำไมฉันพุ่งไปหามันวะ ไม่ผมพุ่งไปหามัน เปิดล็อกเป้าแน่เลย โทษทีนะพวก ผม skill ใส่ใครวะเนี่ยกูเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง แปลกๆแล้ว การล็อกเป้า โอ้ย ศาสตราจารย์ช่วยกันหน่อยได้ ว้าโห 1 2 3 4
Better luck next time.
จะมาเทียบกับฉันเหรอไง ดู combo ซันตะก้อนดู combo ซันตะก้อนไปไหนวะ มันนี่ อุ้ย ดูมอสทำไมวะ อึ๊บ
Glacius.
เอ้ย รอบนี้เยอะแฮะ ดิเซนโด
Don't do that! You will pay for your deed.
อีกข้างบนนั้นมันน่ารำคาญแท้นอ ว้าย ไอ้พวกตีระยะไกลนี่มันน่ารำคาญจัดๆ ล่องหนมาครับศาสตราจารย์
Goblin tracks. They're a step ahead of us.
ร่องรอย กอบลินพวกมันนำพวกเราไปก้าวหนึ่ง
Let's see where they lead.
ตามไปดูว่ามันไปที่ไหน วินี่เหมือนเวทมนต์โบราณเลย ต้องใช่แน่ๆแหล่งกักเก็บเวทมนต์และขุมพลังของแรนล็อก
It looks empty. If they've taken all of it,
มันดูว่าง เปล่าถ้าหากพวกมันได้มันไปแล้ว
why are they still here?
ทำไมพวกมันถึงยังอยู่ที่นี่ล่ะครับ
Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here.
แรน ล็อกบอกว่ายังมีอีกหลาย แห่งที่ต้องค้นหา และมันพูดถูก มันอาจจะอยู่ ที่นี่หรือไม่อยู่ก็ได้
Wherever it We need to find it before they do.
แต่ไม่ ว่าจะอยู่ที่ไหน เราก็ต้องตามหาให้เจอก่อน
Where is that portrait?
ภาพเหมือนนั่นอยู่ไหนกันนะ
I heard something. I was hoping that was you.
ข้าได้ยิน เสียงอะไรบางอย่าง อุ้ย ศาสตราจารย์ลูกพุธ ศาสตราจารย์ครับพวกกอบบินและพ่อมดมืดที่บุกปราสาทของ
Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic
คุณกำลังขุดแหล่งเก็บเวทมนต์กันอยู่ ครับแถมพวกมันยัง
and have broken open some sort of container.
เปิดภาชนะบางอย่างออกมา ไม่นะ
No.
เรื่องนี้มันเลวร้ายเกินจินตนาการข้าไปแล้ว
Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic,
หากเป็นอย่างที่เจ้าบอกเพอร์ซิวาล บอกกอบบิน ได้รับเวทมนต์ทรงพลังในห้อง นิรภัยของเขา นั่นแปลว่าพวกมันรู้แล้ว
then they have somehow learned.
เป็นไปไม่ได้
It cannot be.
และศาสตราจารย์ครับพวก
And sir,
มันรู้ด้วยว่าคุณเป็นผู้อารักขา
they know you were a keeper.
และลองใช้ คำนี้เลย
Ranrock used the term.
ไม่สมเหตุสมผลเลย
This makes no sense.
รู้ได้ยังไง
How did... We shall discuss this later.
ไว้เราค่อยคุยกันทีหลัง
Right now, you must complete the next trial.
ตอนนี้จะลองผ่านบททดสอบ ไปก่อน บอกมาได้เลยครับว่าต้องไปที่ไหน
Just tell me where I need to go.
The power you stand to wield must first be fully understood.
พลังที่เจ้า จะได้เจ้า จำเป็นต้องเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ซะก่อน บททดสอบจะทำให้ เจ้าแน่ใจ
Trials will ensure that.
เรื่องนั้นเอง
Power without knowledge is dangerous indeed.
พลังอันปราศจากความรู้นั้นอันตรายเป็นที่แน่แท้
In the wrong hands,
ยิ่งหากอยู่ในมือคนที่ผิด
we will simply have to outwit Ranrock and my unfortunate namesake.
เราต้องชิงไหวชิงพริบแรนร็อก และทายาทอันแสนน่าเสียดายของข้า ครับศาสตราจารย์บอกมาได้เลย
Very well, Professor.
ว่าต้องไปที่ไหน
Tell me where I need to go.
ข้าจะเผยเส้นทางให้เจ้า
I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now.
ศาสตราจารย์ฟิกต้องลา เจ้าแล้วล่ะ โอเคครับทุกคนผมขออนุญาตตัดจบแบบละครไทยเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวไว้ EP หน้าเราค่อยไปตะลุยบททดสอบกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ part หน้ากับ Hogwarts Legacy EP ที่ 14 สำหรับวันนี้ See you again later ครับ พร้อมหรือยังครับศาสตราจารย์ งั้นก็ไปกันเลย